สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง ตัวเกมมือถือตัวใหม่ล่าสุดที่ ถือว่าเป็นตำนานใน ระดับเกมมือถือ ด้วยในญี่ปุ่น เปิดตัวตั้งแต่ 13 ปีที่แล้วเพิ่งจะทำเกมตัวใหม่ที่เป็น global อย่างแท้จริงก็คือเกมตัวนี้ก็คือเป็น Puzzle and Dragon Zero ซึ่งแต่เดิมเนี่ยมันมีเซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่ง อยู่ที่ US แล้วก็มีเกาหลี มีญี่ปุ่น จีนผมไม่แน่ใจมีไหม ไต้หวันน่าจะมีด้วย ก็จะมี ด้วยรอบนี้ รอบนี้จะเป็น global ที่เป็นเกมค่อนข้างจะ casual กว่าตัวเกมหลักก็คือ damage อาจจะน้อยกว่า แล้วก็เล่นอาจจะดูง่ายกว่าด้วย การวิธีการเล่นด้วย เพราะว่าตัว Puzzle and Dragon ตัวเดิมเนี่ย ตอนนี้ เรียกว่าไปตี เขาเรียกอะไรไปตีมังกรอวกาศแล้ว คือต้องเก่งระดับ กลางโล่ รับ damage ได้เจาะทะลุทะลวงได้ ซึ่งเดี๋ยวจะมาคุยกันอีกทีหนึ่ง ตัว monster 3 ตัวเนี้ย มันไม่มีในภาคหลักด้วยนะ จะมีตัวนี้ที่เป็นตัว Evolution สำหรับ ตัว monster ด้วย รอบเนี้ยมันจะเป็นการพัฒนาคล้ายๆดิจิมอนด้วย ก็คือ ตัว monster เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆตารางนี่ครับ เริ่มพัฒนาตั้งแต่ 1 ดาวขึ้นไป 2 ดาวไป 3 ดาวไป 4 ดาว โดย monster รอบนี้แต่ละตัวเนี่ยจะมี skill ที่เรียกว่า Passive Skill แต่ว่าโดย ทาง ศัพท์ของตัว Puzzle Dragon เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า Awaken ก็จะมี skill Awaken monster สูงสุดอยู่ 3 ตัว ขั้นต่ำ1ตัว อย่างตัวนี้ ตัวเนี้ยตัวแดงๆเนี่ยที่เป็น leader เนี่ยก็ จะมีตัว passive skill เนี่ยเป็น7 combo ก็คือคุณเรียงได้7 combo ตัวเนี้ยจะได้ damage คูณกับตัว ที่เรียงได้ก็คือ damage สมมติ7 combo ผมจำไม่ได้ว่า 3.5 หรือ 4 เท่า 3.5 เท่าประมาณนั้นแหละ ก็จะได้ damage 3.5 เท่า คูณเข้าไปกับ damage ที่เรียงสีเป็นไฟ เฉพาะไฟนะ เพราะว่าตัวมันเนี่ย คล้ายๆรับพลังไฟไป ก็จะได้พลังไฟ damage คูณด้วย 3.5 แล้วก็คูณด้วย damage ของ leader แต่ละตัว ซึ่งจะไม่เหมือนกันด้วย ก็จะมีอย่างตัวเนี้ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ 3 สีก็คือเมื่อเราเรียงครบ 3 สีเนี่ย ก็จะคูณ damage ประมาณ 3 เท่า ซึ่ง 3 เท่าเนี่ย ถ้าไม่เรียงสีของมันก็จะไม่มี damage ด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นสีเขียว ที่เป็นพืชก็จะมี damage เฉพาะของมันเท่านั้น ส่วนตัวเนี้ยก็จะมี Awaken 3 ตัวก็คือ 3 ธาตุแล้วก็เรียง4ธาตุก็เป็นคูณซ้อนกันได้ ซึ่งเงื่อนไขมันก็จะยากขึ้นไปอีก อย่างตัวเนี้ยเกมตัวนี้ของ Puzzle and Dragon Zero เนี่ยมี Awaken ถือว่าค่อนข้างน้อยเพราะว่ามีได้แค่ 3 ตัว หากจะมาดูเทียบกับตัว Puzzle and Dragon ของตัว เกมหลักเนี่ย จะมีถึง 9 ตัว ซึ่งอย่างตัวเนี้ย เป็นตัว Awaken เสียงที่ มีเสียงพากย์ด้วย เป็นจังหวะกด skill จะมีเพิ่ม stat 15% แล้วก็ตัวนี้เป็น skill ป้องกันใบ้ skill boost ที่ เพิ่ม ระยะ เพิ่ม skill ของทั้งทีมได้อีก2 turn คือพวกเนี้ยมันเป็น skill สำหรับ พอเริ่มเข้า dungeon ไปแล้วมันจะ boost skill ทั้งทีม ซึ่งมันจะมีผลแค่ช่วงแรก แต่ว่าในตัว Puzzle and Dragon Zero เนี่ยอาจจะช่วงแรกเนี่ยอาจจะยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ เพราะไอเนี้ย จะจำเป็นอยู่ช่วงหลังของตัว Puzzle and Dragon ที่สามารถแปลงร่างได้ Evo ได้อีกขั้นหนึ่ง ก็จะไปอีกขั้นหนึ่ง อย่าง 10 combo เนี่ย ตัวนี้มีเป็น 10 combo plus ก็คือ คูณ 5 damage 5 เท่า 2 อัน พัดก็คือ 2 อัน แล้วมีพัด 2 อันก็คือ damage 10 combo 4 อัน ก็ถือว่าสูงมาก แล้วก็มีตัวนี้เป็นเลือดน้อยกว่า 50%ก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก พวกนี้มันเป็นเลือดน้อยตีแรง ตัวนี้เป็น ลิปโป้ที่เป็น ตัวล่างสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมจำชื่อไม่ได้ ลิปโป้ไหน มันเป็นร่างสุดท้ายแล้ว ที่ดาวค่อนข้างน้อย แล้วไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน มันจะใช้นานด้วย แทบจะลืมด้วยไอ้ตัวเนี้ย จำได้แต่ลิปโป้นี่แหละ ก็กลับมาที่ตัว Puzzle and Dragon เนี่ย วิธีการทำ damage ขั้น อย่างแรกก็คือเรียง 3 สี สีเดียวกันให้ครบ 3 ช่อง3 orb ก็จะได้ damage ของธาตุนั้นๆ ที่ไปเพิ่มพลังให้แต่ละตัว ยิ่งเรียงสีเดียวกันมากเท่าไหร่ก็จะได้ตัวนั้นก็จะได้พลังโจมตีของสีนั้นๆเพิ่มขึ้นด้วย เป็น mechanic ที่ค่อนข้างง่าย แต่ว่าเล่นค่อนข้างสนุกมากนะ ถ้าแนะนำให้ลองเลย เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างใหม่สำหรับ ทุกๆคน ตัวนี้ตัวเกมตัว monster ตัว leader ทั้งหมด อิงแค่รูป และ skill หลายๆอย่างเนี่ย มันไม่เหมือนกับตัวเกมหลักเลย เราก็จะมาอิงกับตัวเกมหลักไม่ได้ มันจะวิธีเว้นแต่วิธีการเล่นก็คือการใช้นิ้วลาก orb ไปให้เป็นสีเป็น3สี4สี5สี แล้วแต่วิ leader เลย อย่างตัวเนี้ย skill ก็จะ ปลดล็อกก็คือ monster เนี่ยหลายหลายตัวเนี่ย เวลาเราเจอใน dungeon เนี่ยมันล็อก orb เราไม่ให้สามารถ กด skill แล้วเปลี่ยนสี orb ได้ มันจะมี monster ของเราที่สามารถเปลี่ยนสี orb ได้จากสีเขียวเป็นสีแดง ตัวนี้ก็จะมี monster ที่มันล็อกเรา ถ้าเราไม่มี skill ปลดล็อกเนี่ย มันก็จะไม่ปลดให้ อันนี้จะเป็น ปลดล็อกแล้วก็ generate ตัว สีแดงกับสี มืด ตัวนี้เป็นโซเนียเนาะ โซเนียก็เป็น ในตัวของ Puzzle and Dragon Zero ก็จะเป็น 4 ดาว ในตัวนู้นก็จะเป็น 5 ดาวหัว 7 ดาว ซึ่งมันเป็น monster ระดับ top ของสมัยก่อน ที่ออกมาช่วงแรก ๆ เลยโซเนียเนี่ย เปลี่ยนทั้งบอร์ดเลย อันนี้เขาทำแค่ 6-6 เฉยๆ ก็ถือว่า มันไม่ได้โหดมากเท่าตัวโซเนียของ ตัวเกมนู้น ก็ทำให้เกม casual ขึ้นด้วย อย่างมอนหลาย ๆ ตัวเนี่ยก็จะเป็นมอนตัวใหม่ ๆ หลาย ๆ ตัวเอามารวมกัน ก็จะมี skill ไม่เหมือนกับตัวนู้นเลย ก็อาจจะมีวิธีรับ skill ตัว Passive skill ที่เรียกว่า Awaken ต่างกัน หรืออาจจะเป็นตัว Awaken ที่ติดตัวกับ monster มาดูเลยก็ได้ ซึ่งหลาย ๆ ตัวเนี่ย มันก็จะมี leader ที่ต่างกัน อย่างตัวเนี้ย จะมี leader เรียง 4 สีที่ 14 Attack 4 สีก็จะได้ damage 14 เท่า ถ้าเรียง 3 สีก็จะไม่ได้ แล้วก็เรียง 5 สีก็จะได้ damage 16 เท่า แล้วก็จะกางโล่ 45%ซึ่งตัวเนี้ย leader เนี่ยมันจะเป็นแค่หัวอย่างเดียว แล้วเราก็ไปหา ท้ายก็คล้ายๆยืมเพื่อนหรือ อะไรมาใช้ก็ตาม แต่ เขาดึงมาใช้ด้วยกับ ตัว leader อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่า leader เนี่ย ดั้งเดิมของตัว Puzzle Dragon ปกติเนี่ย มันจะยืมของเพื่อนมาใช้ อันนี้เรา อาจจะเป็น leader pure ๆของเราเลยก็ได้ ไว้เล่นเลยก็ได้ ก็ต้องดูอีกทีว่าเป็นยังไง ก็จะมีกดเพิ่ม drop rate ด้วย กดเข้าไปด้วยคูณ 2 อันนี้ drop rate เป็นดูวิดีโอ น่าจะเป็นเขาเรียกอะไร mechanic เก็บตังค์เขา ดูวิดีโอก็อันนี้ก็เพิ่ม ตัว recover ก็คือ heal เพิ่ม 2 เท่า แล้วก็เพิ่มเวลาหมุน orb 3 3 3 วิ ซึ่งค่อนข้างเยอะอยู่ด้วยเหมือนกัน เท่าที่ดูเนี่ย ก็จะมี mechanic ที่ คล้ายๆกับตัวเดิมเลย ก็จะมี ตัวนี้ตัว Isis ก็จะมีตัว Arrow Heal Arrow Heal Arrow ก็คือเรียง 5 เรียงแนวตั้งเป็น ตัวรูปตัว heal อะครับ เป็น orb สีชมพูสี่เหลี่ยมที่จะไม่เหมือนสีชาวบ้านเลย ก็เรียงแนวตั้งแถวหนึ่งหรือ2แถว3แถวก็ได้ ก็จะ แถวหนึ่งมันต้องแถวหนึ่ง แถวเดียวเลย ก็จะได้ยิง damage True Damage เข้า ตัว monster แล้วก็ เป็น True Damage เข้าตัว monster เลย ซึ่งไอตัว True Damage เนี่ย บางที ใช้กับ leader ที่ไม่มี skill เขาเรียกอะไรนะ skill ที่ damage ที่ซ้ำกับ monster พอ monster มันจะมี โล่ที่กัน 99%ประมาณนั้นแหละ 99% ของ damage ก็คือเราตีไปครบ100แล้ว มันก็จะกันไว้ให้ได้แค่ 99%ซึ่งไอ้ 100%เนี่ย ก็จะเป็นตัวเนี้ยเป็น True Damage ตัว heal แนวตั้งเนี่ย ก็จะยิงเข้าไปอีกซ้ำหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นตัว heal ที่เรียงแถว heal ตัวข้างล่าง 6 orb แถวเดียว ก็จะปลดใบก็จะมี monster เนี่ย มันจะใบ้เราได้ ก็สามารถปลดล็อกด้วยตัวนี้ได้ แล้วก็ตัวไอซิสเนี่ย ก็จะมีตัวปลดล็อกใบ้ด้วยเดี๋ยวเหมือนกันด้วยตัว skill ของมันเองด้วย ถือว่าเป็นตัว role ที่ เป็น healer แล้วกัน ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัว damage ที่3 damage 3สีเนาะที่พูดไปแล้ว ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มที่เขาเรียกว่า two ยิง 2 ทางแล้วกัน เป็นเรียง monster เรียง orb 4แถว 4 orb เรียงกัน ก็จะได้ยิง damage เข้าไปด้วย ตัวนี้มี skill boost ด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเมฆเมฆก็คือ เป็นหมอก ปิดหนึ่งแถว แถวแนวนอนปิดหนึ่งแถว และอาจจะปิด2แถว3แถวก็แล้วแต่ monster มา debuff ใส่เรา แล้วก็ถ้าเรามีตัวเนี้ยมันก็จะป้องกันตัว debuff นั้นด้วย ซึ่งหลาย ๆ อย่างเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไปในตัว mechanic ด้วย อย่างตัวเนี้ย ไม่มีในระบบ ของตัว Puzzle and Dragon ดั้งเดิม ก็จะเป็นระบบผสมมอน ซึ่งไอ้สามตัวเนี้ยมันก็เป็นบอส สำหรับตัว เกมเก่า ก็มาผสมได้เนปจูน ซึ่งมันไม่มีนะ ตัวเกมปกติมันไม่มี อันนี้ก็มีไข monster ที่มีในเกมหลักด้วย ซึ่งอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องจ่ายตังค์เพิ่มไหม หรือว่าเป็นโบนัสสำหรับ ผ่านด่าน ซึ่งอาจจะมีจ่ายตังค์ด้วย หรือมี collab ด้วย เพราะเกมนี้ขึ้นชื่อเรื่อง collab ค่อนข้างมาก ด้วยเกมเนี่ยเปิด ถึง 150 ประเทศ ทั่วโลก และเกินกว่านั้นด้วย แล้วก็มีภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส อิตาลี เยอรมัน สเปน ดัตช์บราซิล โปรตุเกส เกาหลี ญี่ปุ่น จีน มีหมด แล้วก็มีรัสเซียด้วย อันนี้เป็น free to play แบบ in app purchase ก็คือซื้อในแอปนั่นแหละ ใครอยากลองเล่นแนะนำเลย เพราะว่าอันนี้ก็เล่นภาคหลักมานานเนี่ยก็จะอาจจะ ภาคหลักมันค่อนข้าง beyond มากตอนเนี้ย อาจจะไม่เหมาะสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่เล่นมานานที่เล่น เริ่มต้น ซึ่ง damage ตอนนี้มันเฟ้อไประดับ 40,000 ล้านแล้วนะ คือโหดมากแล้วก็บอสมันก็โหดมากด้วย หลาย ๆ อย่างก็ แต่ก็ตัวเกมเนี่ยมันแจกค่อนข้างเยอะอยู่แล้วด้วยสำหรับตัว Puzzle and Dragon แต่ว่าค่อนข้างจำกัดในเซิร์ฟเวอร์ด้วย ซึ่งจะเล่นได้ไม่กี่เซิร์ฟด้วยอย่าง Japan นี่ก็จะถือว่าเป็นระดับ top อย่างตอนนี้มันจะมีcollab ของ ยายบะกับโคนันที่ เกมเนี้ยค่อนข้าง collab เยอะที่ เยอะระดับ top เลย ระดับ top ก็จะมีตัว Monster Strike กับตัวเกมนี้ 2 เกมที่ collab เข้าไปทั่วไปหมดก็จะมี rate ที่บาง collab นี่เขาเรียกว่าเลวร้ายเลยแล้วกัน อย่างเนี้ย ยายบะเนี่ยก็จะเป็น monster ที่ช่วงแรกจะเป็นเน้น skill boost ซึ่งมันไม่มีใน Zero นะ พอ skill boost เนี่ย ถ้า skill boost ถึง 38 เนี่ย ถ้ามี skill boost เนี่ย เราจะสามารถ กดได้ลดลงไปจาก 38 ลดลงไปอีก ด้วย skill boost ของทั้งทีมด้วย ก็จะกด skill ได้ ก็สามารถตัวเนี้ย ถ้ากด skill ได้ก็จะเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็เพิ่ม limit เป็น 12,000 ล้าน เดี๋ยวมันไม่ใช่ 12,000 ล้านสิ12,000 ล้านถูกแล้ว แล้วก็จะแปลงเป็นร่าง 2 ที่มี damage ตัว 10 combo ถึง 5 อัน อันนี้เป็น 10 combo double 2 อัน แล้วก็ 10 combo 1 อัน แล้วก็มีตัวนี้ด้วย 2 ทาง เรียง 2 ทางก็เพิ่มพลังโจมตีขึ้นไปอีก ถือว่าเป็น damage ตัว True Damage เลย ซึ่งไอตัวเนี้ย มัน rate บอกได้เลยว่า rate เลวร้ายมากเลวร้ายมาก อันนี้จะมีพวก สามารถมี assist ด้วย ตัว assist เนี่ย ในตัว Zero ก็จะไม่มีด้วยเหมือนกัน ยังจะไม่มีอาจจะมีไปตอนท้ายๆเพิ่มเข้ามาด้วย แต่ช่วงเนี้ย ถ้าเทียบกับตัว Puzzle and Dragon ไม่ค่อน ตัวเนี้ยไม่ friendly กับตัว user สำหรับมือใหม่สักเท่าไหร่ เพราะว่าเกมมันค่อนข้าง mechanic หนักมาก เป็น RPG Puzzle ที่ mechanic หนักจริงๆ อย่าง Collab นี่ก็มาถี่มาก เหมาะสำหรับคนชอบถ้าใครนี่ก็มุดไปเล่นกันได้กับตัวเกมหลัก ซึ่งข้อเสียก็คือมันเติมตังค์ยาก ต้องไปทำบัตรวีซ่าของญี่ปุ่น หรือว่ามี ID ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ ซึ่งแต่ก่อนผมก็เคยเติมได้ เดี๋ยวนี้ก็เติมไม่ค่อยได้แล้ว เดี๋ยวต้องไปหาวิธีด้วย อยู่ด้วยเหมือนกัน ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเปิดในเซิร์ฟไทยด้วย ถือว่ามันเปิด global เราไปกด เดี๋ยวกดดูตรงนี้ให้ดูนะตรงนี้ก็จะมีสำหรับเรากดทิ้งไว้ ซึ่งมันจะเปิดตัวเปิดให้เล่นช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ซึ่งเราสามารถลงทะเบียนไว้ได้ก่อนที่เกมมันจะเปิด ตัวนี้มันเป็น global เลย ซึ่ง global ตอนนี้มันก็มี Disney Pixel Teppen แล้วก็มีโดกุโรตัวนี้สำหรับใครที่อยากหาอะไรเกมมือถืออะไรเล่นแปลกๆ ใหม่ๆสำหรับคนไทยเนาะซึ่งหลายๆคนไอตัวเนี้ยเกมมันค่อนข้างเก่าแล้วมันก็เขาเรียกอะไรเริ่มต้นใหม่ที่ zero ก็จะทำให้มัน casual มากขึ้น เล่นได้สนุกมากขึ้นด้วย อันนี้เป็น leader ที่ช่วงแรกๆมันก็ไม่ค่อยเก่งอะนะ ช่วงหลังๆอาจจะเก่งด้วย ก็เล่นได้ก็จะมีระบบที่ต่างกันด้วย ถือว่าเป็นเกมค่อนข้าง casual แต่แนะนำแล้วกันสำหรับตัว Puzzle and Dragon Zero และใครอยากเล่น hardcore ก็ลองมุดไปเล่นตัว Puzzle and Dragon ที่เป็นของตัว Japan หรือ US ก็ได้ก็จะมีให้เล่นด้วยเหมือนกัน ถ้ายังไงเดี๋ยวก็จะมีคอนเทนต์เรื่องPS5 เอ้ย PS6 PS6 อ่ะกับ PS6 Portable ที่มีสเปคหลุดออกมาแล้วก็จะพูดในตัวนั้นด้วยอีกทีหนึ่งเดี๋ยวก็จะทำข้อมูลไว้คุยกันอีกทีแล้วกันนะครับ ถ้ายังไงชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ